สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่อ่านครสวรรค์อำเภออะไรนะพี่
พยุหะครับ
พยุหะนะครับของพี่สำรวยนะครับ ก็ เราอ่าด้วยความที่ประสบการณ์ของเราทำเตามาเยอะนะครับ เผาไม้มันไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีหลายคนที่เผากะลาแล้วก็ยังกลัวๆกันอยู่ในช่างนะครับ วันนี้ผมเองก็อ่าทำเตามาให้พี่เขาเป็นรุ่น สามพัน นะครับ ก็เผากะลานะครับ แต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นเราให้ทำให้ สามพันหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราเผากะลามาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับ สิบโมงกว่าๆกับ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาขณะนี้ก็ประมาณห้าโมงหกโมงนะครับห้าโมงกว่านะครับแก๊สก็ กำลังมานะครับ แต่ว่าเผากะลามันจะยากอยู่ตรงนึงครับก็คือ น้ำมันจะน้ำน้ำกะลามันจะเยอะแล้วมันจะหนาแน่นนะครับ เพราะนั้นน่ะก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทำตะแกรงกันด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่ทำตะแกรงก็จะเผายาก ก็ถือว่า อ่าเราต้องมาดูกันพรุ่งนี้ว่าถ่านมันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราเห็นก็คือเผายากอยู่นะครับ ไม่ใช่เผาง่ายนะครับ เผากะลาแต่ว่ามันแก๊สมันมาเร็วเฉยๆแต่การเผาค่อนข้างลำบากนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผม